สวัสดีครับ ผมพี่อะตอมนะครับ คนที่ได้ TCAS รอบ 1 อันดับ 1 ติด 37 สาขาในปี 68 นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีคอร์ส Interview Like Number 1 นะครับ TCAS Engineering Edition ในคอร์สนี้เนี่ยเราจะมาสอนว่าเฮ้ยเราจะไปสอบสัมภาษณ์และในสายวิศวะเนี่ยเราควรเตรียมตัวยังไง แล้วด้วยประสบการณ์ของผมนะครับที่สอบสัมภาษณ์มานับ 10 ที่เนี่ยก็เห็นจุดบอดหลาย ๆ จุดว่าบางคนเนี่ยเข้าไปเนี่ยมือสั่นไม่มีความมั่นใจ เรื่องเหล่านี้เนี่ยเราควรที่จะรับมือกับมันยังไง ในคอร์สนี้เนี่ยเราไม่ได้มาสอนนะครับว่าเฮ้ย pattern ในการตอบมันควรเป็นยังไง เราไม่ได้ให้คุณมานั่ง short note ว่าเออถ้ามีเขาถามให้แนะนำตัวเราจะต้องตอบด้วย pattern แบบไหน อันนี้เราไม่สอน สิ่งที่เราจะสอนเนี่ยแล้วเป็นจุดที่จะเน้นที่สุดเนี่ยในคอร์สนี้เนี่ยคือเรื่องของความเข้าใจและ mindset ที่ถูกต้อง ว่าเฮ้ยเราเข้าไปแล้วเนี่ยกรรมการถามคำถามบางอย่างมา แล้วเราไม่รู้ว่าจะตอบยังไง เราจะมีวิธีการรับมือกับคำถามนั้นเนี่ยยังไง แล้วถ้าอยากรู้ความลับนี้เนี่ยจากที่หนึ่งเนี่ยก็เจอกันในคอร์สนี้ครับ